ดอกสวยมาก เห็ด เห็ดผึ้งน้อยจ้ะ มันจะแจงอร่อยมากเลยนะ อืม ใส่เลย ยุง ยุงหลายคักยุง นี่จ้ะ ดอกหนึ่ง ใครอยากได้มาเจ็บแล้วจ้ะ มันหลายครับโพด เห็ดผึ้งน้อยนะ มันหลายหลายเด้อ สิเก็บไปพอกินซื่อๆเยอะมากเลยนะ แต่มันจะแจงอร่อยมากเลยนะ สวยมากเลยนะ